หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า แม่ค้าชาวสวนมาแล้ว ไปขายของวันนี้ได้สามร้อยไม่พอซื้อกับข้าวเข้าบ้าน พี่ชื่นขายของได้สามร้อยร้อนมาก ขายมะพร้าวได้สามทลายทลายละร้อยพี่ชื่นกลับเลยกลับมันกลับได้ที่ไหนแล้วเราต้องซื้อกับข้าวมากินอีกใช่ไหมแม่บ้านน่ะ ต้องเตรียมนี่ เตรียมไม่ใช่เตรียมเนี่ยน้อยๆนะเตรียมมากนะพี่ชื่นอ่ะวันนี้ก็ได้ทั้งของสดได้ทั้งไข่ ได้ปลากระป๋องได้พริกแกงมานู่นพริกแกงพี่ชื่นนู่นนะคะ แล้วก็นี่เลย ขนมไข่ทานกับกาแฟ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ อันนี้เอาไว้ฉีดมะเขือฉีดพริกนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเอาไว้ฉีด ฉีดมะเขือ ฉีดพริกฉีดมะนาวนะให้ดอกเขาติดนะคะ นี่ โซดาบูบอยจ้า โซดาบูบอย เดี๋ยวพี่ชื่นจะทำโซดาปั่นบูบอย นี่ค่ะ ก็ได้ข้าวเหนียวสังขยามากินเนาะ กล่องละสิบห้าบาท แล้วก็นี่นมไข่เจ้าประจำพี่ชื่นเจ้าในดวงใจไว้ทานกับกาแฟนี่ค่ะ ก็มีดอกไม้ตะมิตะมิให้สวยเนี่ยพี่ชื่นก็เก็บในสวนของพี่ชื่นนะคะ เรามีดอกอะไรเราก็มาจัดหมด เราไม่ต้องไปซื้อไปหามาให้มันเปลืองเงินใช่ไหมคะนี่ มะละกอสุกสองลูก พี่ชื่นเก็บมาแล้วพี่ชื่นก็เอามาล้างให้สะอาดเลยนะคะเนี่ยกินเนื้อ นุ่มนิดๆนะคะมะละกอพันธุ์โบราณ สีส้มนี่เขาจะหวานเลยนะคะ หวานแบบโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยหวานใส่อะไรเลยนะคะ นี่ค่ะก็ได้ไข่นี่ได้อกไก่มา อกไก่มาสามโล สามโลโลละเก้าสิบบาท อกไก่ อันนี้ไก่ที่เขา เขาทำแบบว่า ไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่ฟาร์มนะคะ ไก่ ไก่ฟาร์มชาวบ้านของเขาเองค่ะเนี่ยพี่ชื่นไปเก็บมะม่วงมาได้ มะม่วง อันนี้มะม่วงมหาชนก โอ้โหนั่นไอ้กระรอก กัดหมดอ่ะ ก็ได้ผักมา ผักมาไว้ ทำเป็นเครื่องเคียงทำเป็นอะไรได้นะคะ เนี่ยแต่วันนี้พี่ชื่นก็ให้ดูแค่นี้นะคะ กลับมาแล้วจ้าแม่ค้ากลับมาแล้วจ้าขายได้สามร้อยแต่จ่ายไปตั้งหลายร้อยเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชื่นถ่ายให้ดูเนาะว่า โอ้วันนี้พี่ชื่นสวยด้วยมือเราจ้า ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ